สวัสดีครับพบกับช่อง Ble Channel นะครับ หลังจากตรุษจีนไปนะครับ ตอนนี้สินค้าราคาเกษตรนะครับ ปรับตัวขึ้นหลายประเภทเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเรามาอัปเดตราคาพืชผักนะครับ ที่มีการซื้อขายกันนะครับณวันที่สามกุมภาพันธ์นะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ เริ่มจากนะครับ ราคาขายส่งพืชไร่นะครับ ประจำวันที่ห้า สอง สามถึงห้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับเริ่มจากยางแผ่นรมควันชั้นสามนะครับ อันนี้อ้างอิงจากราคาตลาดกลางสงขลานะครับ อยู่ที่ราคา ห้าสิบเก้าจุดสี่เก้า บาทต่อกิโลกรัมนะครับ เพิ่มขึ้นนะครับ หนึ่งจุดหกเก้า บาทนะครับ มีแนวโน้มที่จะสูงขึ้นนะครับ ผลปาล์มทลายคุณภาพน้ำมัน สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ราคาอยู่ที่ เจ็ดจุดหกศูนย์ ถึง แปดจุดแปดศูนย์ บาทนะครับ อันนี้มีแนวโน้มนะครับ ลดต่ำลงมา สองจุดสอง บาทต่อกิโลกรัมนะครับ ต่อไปเป็นมันสำปะหลังหัวสดนะครับ ยังคงราคาอยู่ที่ สองจุดห้าศูนย์ ถึง สองจุดหกศูนย์ บาทต่อกิโลกรัมนะครับ ข้าวโพดอาหารสัตว์นะครับ อยู่ที่ สิบจุดเจ็ด นะครับ จนถึง สิบจุดเก้า บาทต่อกิโลกรัมนะครับ ยังคงที่เหมือนกันนะครับ สำหรับมะพร้าวนะครับ ตอนนี้มีราคาวิ่งขึ้นเล็กน้อยนะครับ อยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด บาทต่อผลนะครับ มีแนวโน้มเพิ่มขึ้น สอง บาทนะครับ ต่อลูกนะครับสำหรับข้าวเปลือกหอมมะลินะครับ อ้างอิงตลาดที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ยังอยู่ที่ราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาท จนถึง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับ มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นตันละ หนึ่งพัน บาทเลยทีเดียวนะครับ ต่อไปเป็นราคา หมวดพืชอาหารนะครับ กระเทียมแห้งมัดจุกหัวใหญ่นะครับ ราคาอยู่ที่ หกสิบถึงเจ็ดสิบสี่ บาทต่อกิโลกรัมนะครับ หอมแดงภาคเหนือมัดจุกหัวใหญ่นะครับ ราคาอยู่ที่ห้าสิบห้าถึงหกสิบห้า บาทต่อกิโลกรัมนะครับ พริกขี้หนูแห้งนะครับ อย่างเกรดรอง ราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมนะครับ ต่อไปเป็นหมวดเนื้อสัตว์นะครับ สุกรมีชีวิตนะครับ ราคาเริ่มลงมาแล้วเล็กน้อยนะครับ อยู่ที่ราคา หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยหนึ่ง บาทนะครับ มีแนวโน้มลดลง ห้า บาทต่อ กิโลกรัมนะครับ ไก่มีชีวิตนะครับ ยังอยู่ที่ราคา สามสิบเจ็ดถึงสามสิบเก้า บาทต่อกิโลกรัมนะครับ ณ หน้าฟาร์มสำหรับไข่ไก่ณแหล่งผลิตนะครับ อยู่ที่ราคา สองจุดเก้า บาทต่อฟองนะครับ ต่อไปนะครับ เป็นราคาผักนะครับ ประจำวันที่ สามถึงห้า กุมภาพันธ์นะครับ คะน้าต้นนะครับ ราคาลดลงเล็กน้อยนะครับ อยู่ที่ สิบสองถึงสิบแปด บาทต่อกิโลกรัมนะครับ ลดลง สอง บาท สำหรับผักบุ้งนะครับ มีราคาดีขึ้นนะครับ ห้า บาทนะครับ อยู่ที่ สิบแปดถึงยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมนะครับ ผักกวางตุ้งนะครับ ราคาอยู่ที่ สิบหกถึงยี่สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัมนะครับ แนวโน้มเพิ่มขึ้น ห้า บาทนะครับ จาก สอง วันที่แล้วนะครับ สำหรับผักกาดขาวนะครับ ที่มีการแต่งนะครับ ราคาอยู่ที่ สิบถึงสิบห้า บาทนะครับ ต่อกิโลกรัมนะครับ ขยับขึ้นมา ห้า บาทเช่นกันนะครับ สำหรับ ผักกะหล่ำปลีแต่งนะครับอยู่ที่ สิบห้าถึงสิบแปด บาทต่อกิโลกรัมนะครับมะเขือเทศสีดาราคา แปดถึงยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมถั่วฝักยาวนะครับอยู่ที่ สามสิบถึงสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมนะครับมีแนวโน้มเพิ่มขึ้น สิบ บาทสำหรับแตงกวายังอยู่ราคาเดิมนะครับอยู่ที่ แปดถึงสิบ บาทต่อกิโลกรัมสำหรับผักชีไทยนะครับโอ้โหนะครับราคารับซื้อเพิ่มขึ้นนะครับถึง แปดสิบ บาทเลยทีเดียวนะครับตอนนี้ราคาอยู่ที่ เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัมนะครับเมื่อเทียบกับช่วงตรุษจีนที่ผ่านมานะครับสำหรับต้นหอมนะครับยังเป็นราคาเดิมอยู่นะครับอยู่ที่ สามสิบถึงสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมนะครับพริกขี้หนูแดงนะครับจินดานะครับราคายังคงที่อยู่ที่ ยี่สิบห้า บาทถึง สามสิบ บาทต่อกิโลกรัมนะครับต่อไปเป็นราคาผลไม้นะครับประจำวันที่ สามถึงห้า กุมภาพันธ์บ้างนะครับสำหรับทุเรียนหมอนทองเบอร์ใหญ่เบอร์กลางเบอร์เล็กยังอยู่ราคาเดิมอยู่นะครับ หมอนทองเบอร์ใหญ่อยู่ที่ราคา หนึ่งร้อยสิบ บาทถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมนะครับหมอนทองเบอร์กลางเบอร์เล็กนะครับยังอยู่ที่ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัมสำหรับมะม่วงน้ำดอกไม้ดิบเบอร์ใหญ่นะครับยังราคาคงที่อยู่ที่ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัมนะครับฝรั่งกิมจูเบอร์ใหญ่นะครับอยู่ที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบห้า บาทนะครับอันนี้มีแนวโน้มลดลง ห้า บาทนะครับ สำหรับฝรั่งแป้นสีทองเบอร์ใหญ่นะครับ ราคาซื้อขายนะครับอยู่ที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด บาทต่อกิโลกรัมนะครับส้มสายน้ำผึ้งเบอร์หกเบอร์เจ็ดนะครับนี่ก็ราคาเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะครับอยู่ที่ สามสิบสามถึงสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมนะครับสังเกตนะครับว่าหลังจากตรุษจีนผ่านไปนะครับราคาผลผลิตนะครับได้มีการปรับตัวสูงขึ้นอย่างชัดเจนนะครับวันนี้นะครับก็จบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับแล้วก็ ไว้เป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับ